เอาสวัสดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อ้นก็ได้ข่าวแม่มอนโทรมาพี่น้อง ให้อ้นไปเอาหมูคืนมาด่วนว่าซั่น เอื้อยกับอ้ายเคยผิดกัน สิปะกันแล้วว่าซั่นให้ไปเอาหมูคืนมา จักสิว่าจังใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ จะผิดกันเรื่องพี่สังวะ ผิดกันเรื่องเอื้อยข่อยไป ไต่เขียดกินวะ โอ้ย ก็อุกนำเดะวะ ก็เลยว่าเอ้าสิไปถามข่าวถามข่าวเบิ่งนำกันในอะไรเนาะพี่น้องเนาะ น้องเมฆก็ยังอยู่น้ำโพเพิ่นอยู่เพิ่นสิไปตอนนี้โอนสิไปกับแม่น้อยนี่แหละพากันมาแวะซื้อกาแฟเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยแม่น้อยทักทาย เอฟ ซี นะ
สบายดี
มาแวะซื้อกาแฟก่อนเลยจังสิลงไปหา
ไปซื้อกาแฟก่อนเนาะอ้นเนาะ
อ่า แม่นางคิงเนาะพี่น้องเนาะจะเกิดอิหยังขึ้นดอกจังว่ามาเอาหมูเมื่อด่วนโลดด่วนด่วนด่วนว่ะ อืม ตายแหละว่ะ เอาคือเป็นแนวนี้เนาะว่าคือว่า ดีๆกันอยู่นะพี่น้องว่าและลิ้นกับฟันคือว่าอะไรพี่น้อง คนเองยังผิดกันกับปาหน้าเกือบจะซุมื้อ <laughs>
ลง
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่ฮู้ว่าทุกคนเกิดเรื่องอิหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ กาหม้อเงินสิออกเลยนะว่าสิซื้อโซลาร์เซลล์มาให้แล้วเพราะว่าผิดกันให้มาเอาหมูพี่น้องเอ้ยให้มาเอาหมูเมื่อแหละว่ะ อืม เอาไปเบิ่งไปถามข่าวถามข่าวกัน
แนวใดมาแนวใดเนาะ
จ้า
โอ้ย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  นี่ดีอยู่แน่นกันเนาะโอ้ย ลงคออีกแล้วพี่น้องเด้อ
เออเด็กเอากินอยู่นะ
เบรกเจ้าคักเจ้า
ยากเนาะ
ย่านได้แล้วมันสั่นกันเลยกระดอ โอ้ยเจ้า เอามาหอดเงินนักหลา
เพื่อนเขา
เมื่ออยู่เฮือนน้ำแม่ไปแหละดีที่สุดเนาะ
ข่อยก็จะให้ไปอยู่นะอีแม่
บ่ได้มีไผเออ เฮ็ดคลิปกับแม่มุมุมิมิอ่ะดีก่อน
อยู่นี่ก็อยู่ไปวันๆซื่อๆสิได้พี่จัง
เออ อยู่ไปวันๆซื่อๆอันนี้บ่แม่นเว้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม หากเฮ็ดคนเฮาผัดไม่ได้เรามักเขา
มักเขาอือ
ว่าสิ
เว้าหลายเขาบ่ได้คนเอ้ยจักสิว่าแนวใด
เออ เป็นน้ำคนเฮาเองคือว่าเนี่ย
อืม
อันนี้อยู่ของเขาเป็นอันนี้
อืมก็ของเขาหมด
คือข่อยได้ข่อยอยู่ของข่อยเอง
สบายอุราเนาะ
เป็นอะไรมาสัมภาษณ์ดู
เป็ดจะเสียบ่
เออเป็ดหัวเสียเป็ดทั้งเป็ด
เออ
หมดเลยสามตัวน่ะ
บดสาม
มีใครมาเอา
ไก่อีกไก่ผูโอตัวหนึ่ง
เขาคนขี้ลักแล้วมันจิ้มเข้ามา
ฮะ
คนขี้ละ
อุ้ยพายุเลยบ่
ตายเอาเมื่อคืนนี้
กลางคืนน่ะเอากลางคืน
ข่อยยังเว้าอยู่ดิเจ้ายังสิบ่เชื่อข่อยข่อยระวังยังก็ยากอยู่ในนานี่กะ
อ่า
เออ
เออ
เอาเมื่อคืนนี้
เขามาอยู่คู่คืนอันพวกโจรน่ะกะ
สิได้เด้เป็ดบักใหญ่หนึ่ง
พวกไข่โคมเคยกะตีมาก้าน
บ่แม่นเป็ดน้อยหั่น เป็ดน้อยสามโต
เอาสบายดีเด่นแน่พวกเจ้าเอ้ย
เออเออลืมลืมสบาย
เออสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ดีพี่น้องเออลืมเพิ่นค่าแต่ว่า
<laughs>
อัน เป็ดน้อยบ่เสีย
เป็ดน้อยเสียเสียสามโตตัวหนึ่งแม่สีจับบ่ได้มันหมุดออกจากคอกทันสิแม่น
แม่มันเด้
เออแล้วก็ไก่ผูโอกตัวหนึ่ง
มันงัดเข้าทางน่ะเด้ทางอัน
ทางอันทางล้างคอกไก่เด้มัน
หลังคอกไก่ข้างตานางเออ
มันงัดอันนั้นขึ้น
เออ
ฮื้อฮื้ออันนั้นขึ้น
คือตะนางขึ้น
ฮื้อตะนาง
ขนาดนั้นก็ยังว่าอันนั้นแหละเนาะนอน
อืม
อยู่ใส่หมูหั่น
ขนาดเฮือนติๆกันอยู่ได้
ใครอยู่เอาเป็ดน้อยบ่ได้เอาเป็ดใหญ่
อืม
ยัง
เป็ดใหญ่มันบ่ได้อยู่ในคอกเด้
หมูได้สิเอาเมื่อในอันท่าใดที่สิเอาเมื่อแบบใดนี่
มันนอนตามเดินน่ะจับมันบ่ได้
บ่ล่ะ
ชอบ
อืมเด้
เออ ใส่กระสอบบ่
กระสอบก็เอากระสอบมาแล้ว
ข่อยเอาเมื่อเสือหนึ่งและเครื่องค่ะ ข่อยหัก
เมื่อเลยบ่ล่ะบัดนี้ฮะ
ลงมา
เป็นได้
ฮะ
เอ้า
เมื่อเลยบ่หรือหน้าใจ
ก็เมื่อเลย
เมื่ออยู่ได้อี
อืม
เมื่ออยู่น้ำแม่น่ะดี
แม่แล้วบ่
อ้าว
ที่สุด
โอ้
เบิ่นเว้าดอกอยู่น้ำแม่เฮ็ดคลิปกับแม่มุมุมิมิ
ข้อยก็ว่าซะแหละอยู่เฮ็ดคลิปกับอีแม่หันดี
เอา
อืม
อันนั้นเฮ็ดหยังอีกบัดอันนั้นยัง
อ่ะเดี๋ยวได้กระเทินว่ามันข้างกระต้ม
ต้มให้มาให้หมูนั่นแล้ว
เออ
มันเย็นแล้วก็สันเทศสิ
ต้มอาหารหมู
หมูนั่นมือแรงจะให้อันพ่ออีลุง
ลูกก็เมื่อ
เอานำมาเอาหอกเมฆมาเอา
อืม
ให้เอาไม่ยิงเขาสิจับไปบ่
เออให้ตาหน้าน่ะได้มาเอา
เออให้มันหน้าผู้แล้วมันจังได้
เออ
ยิ่งสิเอาเมื่อได้
เฮาบ่ได้ดอกเนาะ
เอาเมื่อบ่ได้ดอก
เออเขาสิเอาเมื่อได้
ตอนแรกถูกแล้ว
กินเรื่องบุมี
แต่สิอันนั้น
ตาหน้าเฮ็ดเวียกบ่เดี๋ยวนี้
บ่เพิ่นนานเพิ่นพักผ่อนเพิ่น
เผาเนาะเผาลูก
เพิ่นเผาลูกเพิ่นให้เผาลูก
อ่ะข่อยก็ยังไม่เมื่อหรอกข่อยต้มมันแล้วข่อยไปก้นมันให้มันหมดนะ มันใช้ขี้แถวหนู
เอา
ขึ้นมาพัดตากให้หรอก
พุ่นมันก็เอามาซอยอยู่พุ่น มันมาเฮ็ดอยู่พุ่นมันก็เอาเมื่อละมัน
เว้าเนื้อได้กันเดี๋ยวนี้ฮะ
เออมันเป็นแบบใด
ก็มาตากอยู่พุ่นละ
บ่
กันก็เล่าสู่ฟังหน่อยกว่า
พิษกันเล็กๆน้อยๆซื่อๆกัน ก็ย่าแหละถ้าพิษกันเล็กๆน้อยๆซื่อๆก็ได้
เดี๋ยวมันว่าชูมเนี่ยมันว่าพืชนี่บอกให้มึงอยู่
พิษเรื่องหยังเลย
อ้าวเรื่องตะแคงไปก้านนี่แถวนี่แล้วมันเป็นความผิดยัง
หวงเมียบ่
การแถวนี้
อ่าแล้วมันผิดเวรผิดกรรมไม่ใช่ของมันนี่ฮะก็ยังถามอยู่
การเขียนซื่อๆ
อืม อ่า
หวงเมียบ่หรือว่านั่นแบบใด
มันมันบ่แม่นว่าห่วงหรอกมันงี่เง่า
อืม
คนห่วงมันบ่แม่นแนวนั้น
โอ้ยคันงี่เง่าเลยเออ
ถ้ามันห่วงเมียมันจะเมื่อยังเฮือนมาคู่มือคู่มือมือเฮือนมันเถอะ
มันว่าเฮือนสามชั่วโมงมันยังมันก็ยัง
เออ
เมียอยู่ผู้เดียว
เมื่อ
เมียอยู่ผู้เดียวด้วยซะเนาะ
นี่ บ่ย่านเขามาเชิงเมียบ่ถ้าเมียอยู่ผู้
อ่า
เออเออ
เดียวนี่ล่ะกลางเว้นนะ
ก็ยังมาหาข่อยก็มานี่อืมแล้วข่อยอยากมาเชิงข่อยค่ะ
เออ
บัดกลางคืนเพิ่นเมียก้านอยู่นี่มันก็อยู่ใน
แม่นแหละ
อืมจะเวลาเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่หัวตามสวนตามหยังนี่มึงนัดผู้บ่าวบ่ว่า
นี่เพิ่นเว้าให้ มันโรคจิต บักอันนี้
นี่นะ ว่าหาสิแตกอย่างแนวนี้ค่ะ อืมไอ้ตัวเป็นผู้ใหญ่พ่อนะ
อืม
อันเรื่องเน่าๆเหม็นๆอันแค่นี้บ่ได้อายคน
เออ
อืมตามือดีสีมือดีอันอันงี่เง่าในสมองนะ
ตามมือดีที่มือไกล
อืม อืม แต่หน้าเพียงนี้ไ
เมื่อเฮ้ย
แล้วเจ้าหาสิ
มันงี่เง่า
เพื่อนก็มี
ขึ้นเมื่อ
มันบ่แม่นว่าหึง
ให้อยู่เพื่อนก็มีให้อยู่เนาะเอ้ยเพื่อนแม่ก็มีอยู่แห่งบ่ได้มีคนอยู่
ยังเหมือนมี
แต่คนหึงน่ะมันบ่แม่นแนวนี้หึงมันต้องมีเหตุผล
โอ้ยน่ะบ่มีเฮือนมีซาน
ว่ามันเป็นมันเป็นความจริงบ่ เขาไปกับผู้บ่าวบ่เขาตะเวะตะแวดบ่บ่ได้อยู่ไห้อยู่หน้าบ่นั่นจังแม่น เออ คุณพี่ทังคันถ้าว่านี่นึงกูบ่ได้เว้าแบบนั้นจะคือโอ้ยบ่ได้ว่าจะได้ อือบ้าป้าปาก
เป็ดน้อยก็
นี่แหละ
คน
ล่ะเนาะ
อืมก็รักก็เป็ดไม่น้อยนะกันยังรัก
เออ เป็ดน้อยๆนึงก็เอาไป
อันนี้แหละยังว่าเขาป้าเลี้ยงบ่ได้เขามีหมูใน
เอาไปเอาไปเฮ็ดได้เป็ดน้อยๆเนาะ
เอาไปเลี้ยง
แห้งเต็ก
เอามันก็
ค่อยขายต่อให้คนเลี้ยง
มันก็ขายคนเลี้ยงอีกต่อ ตัวละสามพันสามสิบมันก็เอา แม่นละบ่
พวกมา
อ๋อแน่มา
เขาใครแล้วก็มา
พวกขี่ม้า หมูอันหมูนี่ก็นี่เอามือเลี้ยงอยู่เฮือนไอ้หมอนนั่นเด้อ
โอ้ยบ่ได้ได้เลี้ยงเฮือนข่อย
บ่เออ
เพื่อนอ้นพอเล่นไม่ดินเดินปล่อย
เออเนาะมันมีเดินเนาะ
เออเพื่อนข่อยสิไปอยู่ซ้ายปลูกเพิ่งเราก็เครื่องปลูกข่อย
แล้วมันไปดุด
แม่นแม่น
เออ
แม่นแม่น
ว้าวแค่เพื่อนข่อยแล้วมีแต่เครื่องปลูก
มันหลายผลเนาะ
เออ
เมื่อคืนละ
เพื่อนอ้นและปล่อยในดินมันฮัลโหลได้เฮ็ดหัวดี
เออ มันเป็นแล้วก็เมื่อเลี้ยงคืน
อืม
ๆตะนอกตะนางแม่นแปลงดีๆปล่อยมันออกปล่อยมันก็สละอิสระเลยจะค้างมันให้มันนอนน้ำหมูนั่นเลยไม่ต้องปล่อยไม่ต้องค้างมันดอกหมูน่ะ
เออ บ่ต้องขังมันหมูค่ะ
ทั้งมันตักมันหยาเจ้าก็โยนให้มัน
ให้มันย่างโลดมันอ้วนได้อ้น
แตงบอกแตงโมก็โยนให้มัน
มันกินเศษนั่นเศษอันนี้เขาแกงมันกิน
ผักเศษผักอยู่ตลาดแล้วก็ซื้อมาให้มัน
คอยย่านมันดุด หัวออก หมูมันดุด
เออแม่นความอยู่
เจ้าเห็นดีๆ
มันบ่ออกดอก
แม่น
เจ้าตอกตอกนิ้วนะตามล็อกนะตอก
เอา
มันบ่รุด
นิ้วนั่น
แค่กับกันก็ดินบล็อกซะอยู่ทางอันหลังบ้านอันน้อยๆเดียวนั่น
ออกดอก มันดุดออกนะคุณเจ้า
ก็ครึ่งนึงเนาะเนาะ
บ่เขาตอกนิ้วหั่นนะตอก
มันบ่รุดออกดอก
อืม
นิ้วนั่นตอกนิ้วตะนางนั่นที่ยาวๆในคาซอย
ดุดมันก็ไป
โอ้ย
นี่นะมันรุด
เลย
ขอโทษ
บ่ได้
ค้างไว้หั่นแหละก่อน
ตอกทีที
ค้างไว้หั่นแหละ
อืม
อืมมันคือแนวนี้นี่ใช้คุณบ่เห็นมันเหรอ
แหน่มันก็นอนแถวหัวสิงไข่
นี่นั่นแหละในป่าเลย
มันฮ้อนไง
แถวหัวสิงไข่สามก้อนน่ะ
นะ คอยมากก็คือดีๆอยู่ว่าหมอซีได้ซื้อโซลาร์เซลล์ให้ผัดเป็นแนวนี้เนาะ
ชามมือเลย นะที่แล้วนะ
คนก็ตายในบ้านยังไม่ได้โม่ไปทานทำเลยสองศพ
ใครตาย
เมื่อคืนนี่เด้เมื่อ
ใครตายแม่
ก็มา
คืนนี่เด้
ใครตายฮะ
ไผแหละนะ
คนในบ้านอะไรเด็กหน่อย
ลูกของบ้านกล่องแล้วก็ลูกอีบี้
สองคนเลย
ป้ามัน
เออสองคนเลย
ป้าโอ้ยสิบ่ตายจังได๋ก็
ลูกบักกล่องนะแข้ง แข้งหักไปตายอยู่โรงพยาบาล
รถคันบักใหญ่
รถคันบักใหญ่เนาะ
อัน พอเห็นใน
รถ
ก็คิดจะว่า
ภาพที่ว่า
รถ
รถ
กระเบื้อง
ปีนี้แล้วบ่รถเขานี้เลย
เป็ดเออ
หรือว่ากระเบื้อง
ยังหันอยู่
ยังยังในหันอยู่รถกัน
ยังงานอยู่บ่
อันนั้นแม่
อืม
แม่
อืม
อันผู้อ้วนๆใหญ่ๆว่าที่นอนโคโลเนี่ยอันอันคลิปนะบ่บ่
ใช้นอนโคโล
ผู้ตายหั่นนะบ่
ตายค่ะ
ผู้ตาย
ไปใช้ยังไม่ได้เขาเบิ่งเลย
จักแล้วยังคลิปใส่เขาลงคลิปตรงไหนวะ
เขาลงคลิปอยู่บ่แหละ
เขาลงนี่เมื่อคืนนี่เขาไล่สดได
ไพ่ กูไพ่เขาลงตลอด
มันบอกว่า
บ้านใดบ้านใดกูมือ
ผู้ใครเขาฮู้จักหมด
ข่อยยังไม่ได้เบิ่งในเฟซเลยเขาลงเฟซบ่
เขาลงเฟซลงไลน์หมดได้
เออข่อยยังไม่ได้เบิ่งเลย
แล้วมันคือมืดแท้บ่
เขาไม่ได้เบิ่ง
เอาเป็นว่ามือนี่ฮะขนเครื่องเมื่ออยู่อันน้ำอีแม่ใจเย็นก่อน
ก็บ่ใจเย็นแล้วเนาะอืม
แต่จังมาดอก เอาตอนจากหายก็ไปก่อน
อืมไปก่อนเวลาอย่างหายดีกันแล้วก็มา
เออคนไปคนมาเลยยาคนได้เออ
ว่าสิใจเย็นนังเขาว่าสิใจเย็นแล้วจึงมา
ทำไมสิมาก็ไปก็ตัดสินใจไปเลย
เออคันสิเมื่อแล้วก็
ยังเมื่อว่าเอาเสื้อผ้าไปเลย
เลยเลยอืม หลายขู่ไอ้คนว่าสอบเอามาไปก็เออตัดสินใจเมื่อเลยแหล้วอืมชนยังมันไม่ได้พ่อเจริญแหละมันอยู่กันปีขวดเลยมันมียังดีขึ้นเลย
อืม
ไปทำงานไทยพู้นนะ
ไปอยู่น้ำข่อยก็ได้ ไปเอาเมฆให้ข่อย
อืมเขาอยู่น้ำนองอะไรเออ
<laughs> เอาหลานบอกอืม
เออ
อืม
อืม
ไปอยู่น้ำข่อย เอาเมฆให้ข่อย
เออ
แล้วนอนห้องอีแม่เด็ก
แม่น
อืม
อืม
เออ
เออ
อะไรก็ได้
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างบวงซอยข่อยที่นู่น
อืมเขาอยู่น้ำนองอะไร
มันคักกว่าเนาะ
ไปกันเที่ยงแล้วค่ะ
เอ
เออ อยู่ในเมืองอีก
อม่วนเลยเนาะเออ
อืม
อืม
มันก็ม่วนหลายล่ะเอ้ยเฮาค่ะ
อืม
อยู่คนแหละมันม่วนหรือแม่มันเงียบมันบ่ม่วนข่อยก็จะออกไปเลยคนแหละไปนะ อย่างนี้กับผู้ชายก็อยู่บ่ได้
ท่านกับเครื่องนี่ก็เอาเมื่อผู้เลยสัน
เออ
ขนาดเขาเว้าหยอกทะเบิ้นเลย
แล้วว่า
อันยังเครื่องนุ่งบ่นี่ฮะ
เออยังแต่เครื่องน้อง
เออเครื่องนุ่งก็เอาเมื่อพุ่นเลย
ลงไปอุ้มมานี่แหละมึงอ่ะ
เอาไปแล้วของหอบหมูไปเจ้าจะไปเลี้ยงหมูเข้าใจว่า
เออก็จะเข้าใจดอก
<laughs> นางอันนี้แฮงเว้าคักนางอันนี้ก็
จะต้องไปเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นั่นแหละ
<laughs>
แล้วก็เป็นพาว่าออกมาอยู่สื่อน้ำเรา แต่เห็ดหัวดีๆ
ให้เราอยู่ในหันเนาะ เอาหลานดีกว่าล่ะเอ้ย
ไปเอาบักเมฆดีกว่า
เออ
มาอยู่พุ่นแล้วทางงาม
ไปเอาเมฆฮะ
อืม
ก็เห็ดผิดแล้วก็นอน
เออ
เห็ดเพชร
เห็ดคลิปแล้วแล้วกัน
เออแม่นมันจะงามขึ้นกว่าเก่าอะไรอีล่ะ
มือเนี่ยก็แซนเมื่อน้ำมักนอกมักนาวมันก็ใสมันก็ขาวมือนั่นล่างน้ำมักนาว
เออ แม่นแม่น
เออถ้ามันขาว
ย่ามเขาอยากไปหันไปหนีถ่ายคลิปถ่ายยังเจ้าก็อยู่กับหลาน
เออเอออยู่กับหลานนี่อันนี้อันนี้คนเอาหลานนี่
อืม
ไม่ยังกันนะถ้วยยังนะ
อืม
อันยังห่วงหมาอยู่เอาบัดนี้
เออหมาก็ยังเสียไปนำได้มันเลี้ยงหมาบ่ได้ดอก
อืม
เออ
เออเป็นเจ้ามาไปนำที่เรา
เฮ้ยป้ามันมันก็จอยแล้วมา
บ่คิดฮอดเขาบ่ล่ะเอ้ย
บ่คิดฮอดบ่คิด
คิดคักแล้วบ่
เจ้ากินฮอด
ดีๆ
ถามเหตุผลคักแน่ได้
แต่ก็ยังว่า
คิดคักแล้วบ่
ไปเลยคิดฮอดใจคนเคยอยู่นำกัน
ปะ ไปเลย ผัดว่านะกูเมื่อนี่ก่อนเด้ออ้นข้าวหนึ่งพอสิแล่นมาฮอดพี่ตายแล้วอ้น
ก็อยู่กันมาหลายเถื่อแล้วได้ประมาณเธอหนึ่งเธอเดียว
ก็แล้วแต่นะก็เขาก็เขาก็
จิโร่จิโร่จิโร่
อืม
หู้ใจใจเขาเขาก็เคยผ่านมาแล้วอ่าแล้ว
เออ
จิโร่กินข้าวลูก
แต่เอ้ย
เออนะแม่นแม่นแม่น
ไม่หรอวะ
เว้ากันบ่ได้เรื่องนี้นะเว้ากันบ่ได้
เราไม่ได้แล้ว คิดฮอดก็มากเลย
อืมคิดฮอดแล้วก็มา
คันคือใจข่อยนะคันได้เดินหน้าแล้วข่อยเดินหน้าไปเลยเดี๋ยวข่อยไปถอยหลังข่อย
อืมคันเขาลืมกันได้
ใจข่อยอันนี้
อืม
ดีสัวต้อง
เดินหน้าเรื่อยๆบ่
เดินหน้าเรื่อย
เออสิว่า
มีถอยหลังเนาะ
ๆเออถ้ามันบ่
ไปก่อนละพัด
รุ่นเจ้า
ดีปะ
เขาบอกพื้นว่า
เดินหน้าได้อยู่คัน
ข่อยไปนั่นข่อยนี่
คันใจมันเบิดแล้วมันเดินหน้าได้
สิหาเอาจนได้ใจบ่ได้ใจข่อยก็บ่เอาใจข่อยนี่เฒ่าอยู่แต่ข่อยอยากต้องได้ใจข่อย
ใจพยังหักยังหมักอยู่นี่แหละ
แต่ใจข่อยนะก็ได้เดินทางได้ลงแล้วเสื้อผ้าออกจาก
ข่อยนี่แหละ
อาจจะคันจะเอามือได้เด้อตก
นี่จากพื้นที่แล้วก็คือแร่เด้อ
แล้วเลยแม่นบ่
เออต้มแล้วก็เอา มือมือเลยเนาะอือ
เอาใส่อันนี้เอาใส่ถังสีน่ะเมื่อ
อยากได้ เออมันเย็นแล้วเอามือ
เออเอาใส่ถังสีเมื่อมันเย็นเลยกะ อ่ะมาบัดนี้ก็สิได้
จีโร่กินข้าวลูก
อำลาเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เนาะอ้นนะ
จ้า จะเอา
ลาไปก่อนอืม
เอื้อยเมื่อพุ่นแหละเมื่ออยู่น้ำอ้นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเลย
อืม
แล้วได้กับคันเพิ่นกินฮอดกับเพิ่นอยากลงมาก็แล้วแต่เพิ่นนั่น
ข้าวกินข้าว กินข้าวให้ มีข้าวน้ำปลาซิวไว้หาให้บ่
โอเคอ่ะ
โอเคจ้า